สนับสนุนโดยสายแปลงหูฟัง สามจุดห้า ทู พี ซี ยาวพิเศษ หนึ่งร้อย เซนติเมตร การันตีจากผู้ซื้อสนใจสแกน คิว อาร์ Code จากภาพได้เลย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้แว้นไปส่งของนะครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ด้วย ผมก็ไม่ได้หยุดนะฮะ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ก็ตัดยอดทุกวันนะฮะ ตัดรอบส่งทุก สิบเอ็ดโมงนะครับ อันนี้เป็นสายแปลงหูฟังนะครับ อันนี้ลูกค้าก็สั่งเข้ามาเมื่อวันที่ สิบสามเนี่ยเมษาเมื่อวานนี้นะครับ คุณกล้าสั่งผมก็กล้าส่งนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ อันเดียวผมก็ไปส่งนะครับ เพราะว่าต้องส่งตามรอบวันนะครับ วันทำการเนาะ แต่คลิปนี้ก็จะไปออกนู่นวันที่เอ่อสิบกว่านะครับ สัปดาห์หน้าแหละครับ ออกวันจันทร์ คลิปออกวันจันทร์นะฮะ โอเค รถน่าจะมีน้ำมันอยู่นะครับ ผมวิ่งได้กี่รอบแล้วไม่รู้ เดี๋ยวถอยก่อนนะฮะ ปกติผมขับที่ต้องถอยเข้ามานะครับ เข็นก็ไม่หนักเท่าไหร่ แต่สตาร์ทติดเลย ทีเดียวไม่ติด น่าจะสองที ความจริงวันนี้ต้องหยุดอยู่บ้านครับ แต่ก็ อุ้ย ไปส่งของ เหมือนเดิม ไป ขี่ไปก่อนแล้วกัน ไม่ต้องวอร์มหรอก เดี๋ยวก็ร้อนแล้วล่ะ คนขี่ก็ร้อนแล้ว ยางหลังมันนี่วะแปลกๆ คลิป vlog อ่ารถซื้อแกงก็ไม่ได้ทำนานแล้วทำตั้งแต่โอ้โหจำไม่ได้แล้ว หลายสัปดาห์แล้วครับ ไม่ได้ไม่ได้มีคลิป สงกรานต์ที่นี่รถน่าจะเยอะหรือเปล่าโซฮอนี่ไม่ดึงนะครับผม ผมเติมโซฮอเก้าห้านะไม่ ไม่ได้เรื่องเลยครับ ไม่เหมือนพลังเบนซินเลย มันก็มันเอ่อน้ำมันสีเหลืองฮะนะครับ อันนั้นดึงดึงเยอะกว่านี้อีก อันนี้ไม่ดึงไงรู้สึกไม่ดึงเลยฮะ ปกติมันดึงมากเลยนะฮะ ตบสองแล้วเปิดปุ๊บนี่ดึงดึงเยอะกว่านี้อีก ดึงแบบฟืดอย่างนี้เลย แต่ว่าแขนติดเอ่อไปกับแฮนด์เลยฮะ หลบยายนะฮะแต่ไม่หลบรถยนต์ รถยนต์เขาวิ่งอยู่ในเลนของเขาครับไม่ต้องกลัว เสียงเครื่องก็เหมือนจะ มีอาการแต๊กๆนิดนึงฮะ ตั้งแต่เติมโซฮอล์เก้าห้า <laughs> ระบบมันรวนไปหมดเลยนะครับ ก็ถ้าหากว่าเสียงไมค์มันจีมันอะไรก็ขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม ไมค์มันชอบจีนะโกโปรเนี่ยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอยู่ในหมวกกันน็อกเนี่ย อย่าอย่าอย่ามากัดนะเว้ย มันปีนขึ้นกระจกไปแล้ว เข้ามาได้ยังไงไม่รู้ ผมลืมอะไรหรือเปล่าไม่ลืมมั้ง ขอแซงแล้วกันครับ ไม่ได้รีบแต่เร่ง <laughs> ไม่ได้รีบแต่เร่งนะฮะ <laughs> หยอก หวังว่าคงไม่มีหรอกบ้างสาดน้ำเนี่ย เขาเขาห้ามสาดกันใช่ไหมฮะ ถ้ามีสาดน้ำนี่แย่เลยนะผม เปียกแน่งานนี้ วันนี้ไปไกลซะเลยครับประมาณ ห้ากิโลแล้วเนี่ย ห้าโลกว่าแล้วเกือบหกนะเกือบหกโล ก็ ขับไกลหน่อย เปลืองน้ำมันหน่อย ผมใช้ความเร็วประมาณนี้ครับก็ โซฮอก็หกสิบบาทวิ่งห้าวัน วันนี้วันนี้วันที่สี่นะครับต่อรอบหกสิบ หกสิบบาทนะฮะหกสิบบาท ผมจะวิ่งห้าวันเลยเพราะว่า save ครับผม ก็รักษาความเร็วด้วยนะครับพยายามอย่า เปิดคันเร่งนะฮะ เปิดคันเร่งเนาะเปิดคันเร่งยิ่งเปลืองครับรถคันนี้บอกเลยหรือว่า เวลาเปิดคันเร่งแล้วเปลืองมากเลย สองคนสองคนอะไรไหนมาเนี่ย ผมวันวันก่อนผมเปิดโอ้โหลงอย่างไวเลยครับน้ำมันระดับน้ำมันในถังนี่ลงอย่างไวเลยมูฟเลยโอ้โหตกใจมากเลย มันเปลืองขนาดนี้เลย แต่ถ้าเปิดความเร็วประมาณนี้ครับประมาณห้าสิบหรือว่าหกสิบนะห้าสิบนะอันนี้อันนี้น่าจะห้าสิบกว่านะ ห้าสิบกว่าก็อยู่ได้ ห้าวันเลยนะครับ แล้วไปเติมวันที่ วันที่ห้าก็ไปเติมที่นู่นเลยปั๊มปั๊มที่อำเภอนู่นตอนนี้ผมไม่เติมแล้วครับปั๊มขวด พวกขวดพวกหลอดนี่ผมไม่เติมเลยฮะ ผมไปเติมที่นู่นเลย เติมที่เอ่อ ปั๊มเอานะฮะมันได้เยอะดีรู้สึกรู้สึกนะความรู้สึกนะครับ อันนี้ไม่ไม่ทราบครับผม ขอให้เบนซินลงมาแล้วกัน <laughs> สี่สิบสี่ประมาณสี่ห้าเอ้ยสี่ห้าสี่หกก็น่าจะดี อย่างน้อยสี่สามสี่สี่อ่ะเหมือนช่วงก่อนอ่ะแต่ผมว่าก็น่าจะยากหน่อยละ ขับช้าๆครับสบายๆ วันนี้แม่สั่งไว้ครับอย่าขับไว <laughs> ถ้าแม่ไม่ไม่ไม่ขอไว้นี่เปิดให้สุดเลยเนี่ย <laughs> เข้าเลนฝั่งนี้ดีกว่าเราไปช้า น่าจะช้าอยู่นะ ไม่คอแห้งจัง ผมเพิ่งจิบจิบน้ำมาเมื่อกี้ฮะก่อนออกบ้านนะฮะป้าใจเย็นป้าอย่าเพิ่งออกรถหลังมาผมหลบไม่ได้ <laughs> หลังมาคันหนึ่งฮะเชฟครับผม แมว ยัง นี่เชฟ รอเลย โอ้ใจเย็นใจเย็น ใกล้ถึงแล้วแหละฮะ ผมว่าจะแวะเซเว่นเออไม่แวะดีกว่าขี้เกียจแวะเซเว่น ไปแวะร้านขายชำเนื้อเดี๋ยว ที่บ้านผมดีกว่า แวะเซเว่นรถสตาร์ทติดยากอายสาว <laughs> โอเค นี่ขวามือนี่เลย หลังไม่มีข้ามได้ เดี๋ยวผมส่งของกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันครับผม รอสักครู่ โหแดดโคตรร้อนเลย พับเหมือนเดิม เดี๋ยวดูน้ำมันกัน เฮ้ยได้อยู่ <laughs> อย่าหมด ติดโคตรยากเลย อย่าสับแรงอย่าสับแรงตรงนี้ ผมเคยเข้าเกียร์ว่าวแล้วตรงนี้ <laughs> เข้าหนึ่งแล้วเปิดเยอะเกินฮะ เองตบสองไม่ลงครับวื้อ <laughs> แล้วมันก็กระชากกระชากลงวุ่น <laughs> อายเลย ขับแบบ นุ่มนวลนุ่มนวล โดนสาดน้ำหน่อยน่าจะดีนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจอแม่น้ำก็ขับลงน้ำไปเลย <laughs> จะได้เย็น คนหลังก็มาอีก คันหน้าก็เอาแดกเลนอีกเอา โอเคขอบคุณครับที่เผื่อ ผมเห็นแล้วแหละด้านหลังอ่ะ ผมไม่เคย ขับรถต้องมองหลังนะครับผมมองหลังทุกเอ่อเรียกว่า สามวิ <laughs> ขนาดนั้นเลยนะ จริงเพราะว่าบางครั้งรถหลังเขามาไวนะฮะเราไป บางครั้งเราอยู่กลางเลนไม่รู้ตัวนะบางทีความเร็วเราก็ไม่ได้เยอะนะ นะครับเราไปอยู่เกือบกลางเลนน่ะโดยไม่รู้ตัวรถยนต์เขาเขาหลบยากนะครับ เรารถเล็กต้องหลบให้เขา ไม่สอยเลย มะขามอะ ยังมีอยู่เหรอฮะมะขาม ไม่ใช่มันหมดฤดูไปแล้วเหรอมันยังมีอยู่เหรอฮะยังยัง มันมีช่วงเดือนกุมภาถึง ถึงมีนาหรือเปล่า แต่ทำไมต้นนั้นยังยังดกเลยลูกเต็มต้นเลยฮะ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ได้ยินเพลงในอันนี้มาฮะใน <laughs> เจนที่เขาเปิด อินกับแคสนั่นเองฮะ <laughs> ใช่หรือเปล่า <laughs> จำผิดเพลงเหรอ ในยุคก่อนนี่ฮิตมากเลยครับแคสนี่ นี่ความเร็วผมเปิดนิดเดียวเนี่ยคันเร่งเนี่ยดู เฮ้ย <laughs> ไอ้ค้างไอ้คันเร่งค้าง <laughs> ไอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ยกคันเร่งแล้วแล้วคันเร่งยังยังไม่ลงอ่ะดูเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ นี่ <laughs> ไอ้ค้างจริงนะเนี่ย รอบต่ำคันเร่งค้างเฉย <laughs> มันต้องเบิ้ลบ่อยเปล่า ถึงจะไม่ค้างสงสัยไอ้จาระบีในสายมัน ไม่ใช่จาระบี <laughs> เรียกว่า น้ำมันหล่อลื่นนะครับในสายคันเร่งมันอันนี้มันเขาเรียกว่ามันอะไรอ่ะมันแห้งอ่ะมันแห้ง เออสงสัยสนิมกินคงได้เปลี่ยนแล้วมั้งสายคันเร่งเนี่ย ผมเปลี่ยนตั้งแต่เปลี่ยนคาบูครับน่าจะน่าจะปีสองปีแล้วแหละน่าจะสองปีแล้ว คลิปที่ผมเปลี่ยนคาบูอ่ะนะฮะคลิปนั้นแหละ เอาเอาป้าอย่าเพิ่งออกนะใจเย็น ออกออกได้ครับต้องออกแบบรวดเร็วหน่อยป้าป้าต้องพรวดออกมาเลยพรวดแล้วเลี้ยวเลยครับอย่าไปคากลางถนนนะป้า นี่ไปขับกรุงเทพไม่ได้นะ <laughs> ในเมืองนี่ยิ่งกว่านี้อีกนะครับ โอ้ย แมสก็รัดแน่นเลยกัน ช่วงนี้โควิดที่นี่ก็เพิ่ง ระบาดนะครับน่ากลัวนะครับน่ากลัวเฮ้ย โอ้โห ผู้สาวซ้ำน้อยฮะ เห็นแล้วชื่นใจนะหรือว่าเมียเขาก็ไม่รู้ <laughs> เออก็ดีก็ดีถือว่าเป็นอาหารตา <laughs> ถือว่า ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า เอ่อกำลังใจในการสู้ชีวิตนั้น พูดไปนู่นเลย สองคนนี้มันไปไหนมาเนี่ย <laughs> ไอ้หนุ่มกรุงเทพนี่หว่าสองคนนี้เพิ่งมาจากกรุงเทพนะฮะวันนี้ช่วงนี้มันหยุดนะ นี่ผมไม่ได้รีบเลยนะแม่เนี่ยดูดิผมเปิดนิดเดียวอ่ะมันไปเองอ่ะรถอ่ะ <laughs> ผมว่าจะไปแวะซื้อ เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ น่าจะซื้อร้านนี้ว่ะ เออไม่ทันแล้วเลยแล้ว ไม่เอาดีกว่าไปไปซื้อโค้กเดี๋ยวฮะโค้กสักขวดนึง ว่าจะไม่ดื่มเหล้านะครับสงกรานต์นี้ผมจะไม่ดื่มเลย ไปดื่มแต่อ่าน้ำหวานแล้วกันนะครับ เขาเปิดอันนี้หรือยังวะเนี่ยขนให้ขนหรือยังเอาทรายเนี่ย เดี๋ยวช่วงบ่ายดูอีกทีหนึ่งครับถ้าขยันก็มานะวัดนะ ถ้าขี้เกียจก็ไม่มา <laughs> ร้อน <laughs> เดี๋ยวฝากเงินแม่บริจาคเอานะฮะ เพราะขนทรายเข้าวัดนะครับก่อเจดีย์ทรายนะฮะ เนาะ ประเพณีสงกรานต์ก็ประมาณนี้ ไม่ได้รีบเลยแม่ผมขี่ไปรีบๆเลย <laughs> เปิดเอาเปิดเอา ติดใจเสียงคันเร่งไงเอ้ยเสียง <laughs> เสียงท่อครับผมมัน รู้สึกว่ายิ่งยิ่งยิ่งเปิดมันยิ่งยิ่งชอบอะนะ นั่นแหละนะ โอ้ โอเคเดี๋ยวผมแวะร้านขายชำก่อนคุณผู้ชม ก็คลิปนี้ก็จบตรงร้านขายชำนี้แล้วกันนะครับก็ มันเป็นคลิป vlog นะครับความตื่นเต้นไม่มีเท่าไหร่ <laughs> นะครับก็สายแปลงหูฟังนั้นก็ขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนแล้วก็สินค้าอื่นๆด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับแวะซื้อของ
Crown.